สวัสดีพี่น้องยามแลงครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาออกมาให้ตอนแลงพี่น้องเลิกงานนะครับเลิกงานเสร็จก็มาหดน้ำอ้อยพี่น้อง ยามเว้นมันฮ้อนครับ ก็เลยว่าอีหยดยามคืนเนาะครับนี่ครับสายน้ำหยดเฮาครับ ฟังนี่บ่มีแผงนะครับใส่เครื่องรถดันน้ำเอาครับ ยามแลงนะครับเนาะ จาก สี่ห้าทุ่มค่อยมาดับมันครับ นี่ก็หยดไปก่อน นี่อ้อยไหลต่อแล้วพี่น้องแล้วก็หยดน้ำเอาครับ มันถืกน้ำมันอย่างมันก็ดีด้วยแหละพี่น้อง มันเบิ่งก็ ต้นมันก็อวบดีแล้วครับ เพิ่งมาสตาร์ทเครื่องเลยครับ เราจะครึ่งคืนนะครับมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าค่อยต่อนะครับเนาะ เอาตามเวลาเขาสะดวกแล้วครับ ยังเป็นอาศัยเฮ็ดงานประจำนะพี่น้อง ตกแรงมาก็มาเฮ็ดงาน ไร่งานสวนเอา ครับเริ่มมาแล้วพี่น้อง เริ่มหยดแล้วครับ นี่เอาจากเที่ยงคืนพวกนี้เนาะ นี่อ้อยไหลต่อแล้วพี่น้องเนี่ยแต่ว่าอีบำรุงเอาดอกพี่น้องเลย ค่ำแล้วพี่น้องหกโมงกว่าแล้วเนี่ยมืดแล้วครับ แสงยังบ่ได้ยังก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ที่ปล่อยทิมไว้แบบนี้แหละครับ เนี่ยครับธรรมชาติบ้านเฮาครับยามแลงมาเนาะ ท่อนนี้ใส่รถครับ ท่อนสองท่อน สามท่อนครับตรงนี้ใส่รถเอาดอกครับ ฟังเขียวๆพูนที่มองเห็นต้นไม้หลายๆแล้วครับมอง กระท่อมมันใส่แผงครับแผงฟัง ขึ้นไปทางถึงฟังพูนก็ใส่แผงครับทางนี้ก็ใส่แผงครับลงมานี่ก็ใส่แผง แผงยามเว้นก็ดีครับเนาะแดดมันแห้งเนาะ ออกดีหรอกครับพี่แผงเหตุการณ์ดีหรอกเรายามคืนเครื่องบ่ไหวครับสงสารเครื่องครับ เอาเป็นตอนคืนแล้วกันเนาะครับเนาะ ไปแล้วพี่น้องฟ้าหดครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ